ก็ตอนนี้นะครับก็
ชัดคอ ทำอะไร
ซื้อไฟมาแล้วสองฝั่งเลย เป็นไฟส่องเวลาถ่ายคลิปนะครับ แล้วก็เมื่อวาน เมื่อวานเพิ่งซื้อมาแล้วแม่นะ
ใช่
แผ่นแปะฝาผนังนะครับ
อ๋อ
สีขาว
สีขาว
เอามาทำเป็นฉากนะครับ ก็เดี๋ยว รอก่อนรอเก็บเงินไปก่อนแล้วก็ค่อยซื้อฉากเขียวซื้ออะไรมาเพิ่มนะครับ
<laughs> ค่อยๆเป็น ค่อยเป็นค่อยไป
แต่ยังไม่รู้เลยว่าจะทำคลิปอะไรดีเนี่ยทุกคน
เออ ทุกคนแนะนำหน่อยจะทำอะไรกันดีไหน
ยังไม่รู้เลย ซื้อใน Shopee
เป็นแบบนี้อืม
สิบห้าบาทนี่แล้วก็มีแผ่นกาว ก็
แปะง่ายไหม
แปะง่ายแปะดีมาก งบเราตั้งเป้าไว้ประมาณไม่เกิน สองพัน นะครับห้องนี้แม่เก็บห้องเก็บของอะไรนะครับเนี่ยกองไว้ตู้เสื้อผ้าแต่ยังหาที่ไว้ไม่ได้ก็เลยต้องไว้ตรงนี้ไปก่อน
เต็ม เต็มไปหมด
ได้
เนี่ยแล้วอะไร
ทำอะไรอะเนี่ยแม่
พันกันหมดเลยเนี่ยโอ้โหเก็บก็ไม่ดีเนี่ยพันกันไปหมดนะเนี่ยเก็บพันไปหมดแล้วเนี่ยมันสายไหนเป็นสายไหนอะไร
แม่บ่นอะไร เออแม่เดี๋ยวเนี้ยเดี๋ยวเราจะไปข้างนอกกันต่อเนี่ย
ทำไม
ไป ดี ไอ วาย ไงทุกคนเดี๋ยวเราจะไป ดี ไอ วาย กันต่อนะครับจะไปซื้อของมาตกแต่งเพิ่มเนี่ยแม่
อ๋อ อืมตกแต่ง
ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรยังไงนะเดี๋ยวเราก็ต้องซื้อมาเพิ่มเดี๋ยวไปดูนะครับว่าที่
เดี๋ยวไปดู
ดี ไอ วาย จะมีอะไรให้เราไปเลือกบ้างนะครับไปไปกันเลยอะไรเนี่ยปวดพังไปหมดเลย มาทุกคนแล้วขึ้นรถแล้วเดี๋ยวเราจะไปกันแต่วันนี้คนเหมือนเราลืมอะไรบ้างวันนี้
ลืมอะไร
หลานนิวไง
อ๋อน้องนิวอยู่
นี้หลานนิวไม่ได้ไปด้วยนะครับก็พอดีว่าติดเรียนพิเศษแล้วก็อ่านหนังสือทบทวนบทเรียนเพราะว่าจะต้องสอบเข้ามหนึ่งวันเสาร์นี้นะครับผมก็
นิวเตรียมสอบ เตรียมสอบเข้ามหนึ่ง
ฝากเป็นกำลังใจให้หลานนิวด้วยเดี๋ยวน่าจะหลังจากสอบเสร็จก็เดี๋ยวจะได้เห็นหลานนิวมาถ่ายคลิป ในห้องสตูดิโอใหม่ของเรา
ใช่
นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นแล้วดีใจเลยนะยังไม่เห็นยังไม่เห็น
เออ หลานนิวยังไม่เห็นเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอวันที่มาใช่
เซอร์ไพรส์เดี๋ยวมาเซอร์ไพรส์หลานสาว
ไปนะขอตัวขับรถก่อนนะครับแล้วไปเจอกันที่ ดี ไอ วาย ตอนนี้เราก็กำลังมากันที่ ดี ไอ วาย แล้วนะครับ ไปดูว่าจะได้ไหม ดูอะไรแม่ จะได้ไหมนะสิ่งที่ต้องการนะ
เดี๋ยวดูก่อน
มีเยอะเลยนะ เมื่อกี้ไปร้าน ดี ไอ วาย นะครับไม่ได้อะไรตอนนี้มาอยู่กันที่ร้านทุกอย่างยี่สิบ หรือหาอะไรแม่
ถุงขยะ
จะได้ไหมนะจะเอาไปตกแต่งห้องนะ
เอออันนี้อันนี้ของในครัวก่อน ก็มาแล้วก็ซื้อกันเลย
กระถางต้นไม้เยอะเลยนะครับ แม่สีนี้ก็สวยนะ
ที่ไหนเอาโต๊ะไปด้วย
เอาไปทำอะไร
อ่าเผื่อไว้นั่งไง เอาสีน้ำตาลโหอยู่ล่าง
อืม สีที่ต้องการอยู่ล่างสุดเลย เนาะ ลื้อเลยแม่ลื้อเลย
เอาสีล่าง
เอากี่ตัวสอง
สาม เอาข้างล่างสองข้างล่าง
เนี่ยนะ
เออ
สองตัวพอแล้ว
สามเอาไปสาม ไปโต๊ะ
สรุปต้องไป ดี ไอ วาย อีกที่หนึ่ง
เออได้
เพราะว่าอันนี้ได้แค่เฉพาะอะไรเนี่ย ของใช้ในครัว ไปไป ดี ไอ วาย กันต่อ
ได้แล้ว
ได้มาแล้วดูถุงนะครับ
ได้
โฟกัสที่ถุงนะครับ ลุงเขาบอกถุงหมดพอดี
ถุง
ไปเดี๋ยวเราจะไป ดี ไอ วาย ต่ออีกที่หนึ่งนะครับ
นี่ใส่ถุงนะเป้นะ
ตอนนี้นะครับเราก็มาร้านยี่สิบอีกแล้ว
แวะทุกร้านในนครสวรรค์
แวะทุกร้านจะหาตะกร้าทุกคน
จะหาตะกร้า
ตะกร้าหวายตะกร้าที่เขาถักๆเป็นหวายอ่ะ
เอาไปใส่ต้นไม้
จะเอาไปใส่ต้นไม้นะครับ
ไปตกแต่ง
จะไปจัดฉากอะไรยังหาไม่ได้เลยไปอย่าไปดูร้านนี้มีไหม นี่ทุกคนเจอแล้ว นี่เอาไปใบหนึ่ง เอาติดไปใบหนึ่ง
เอาใบไหนเอาใบไหน
อย่าหาไม่ได้ใบนี้ มาทุกคนถึงแล้ว ดี ไอ วาย เดินวน หาอะไรไหม
จัง
อย่างไรเพนอย่างนี้ นี่ทุกคนเราจะมาซื้อวอลเปเปอร์เพิ่ม
เลือกสีเลย
ลายหินอ่อน
เอ๊ะ หินอ่อนสวยอ่ะ
มาเต็มไปหมดเนี่ย
ได้แล้ว นี่ของ
นี่ทุกคนมาแล้ว
โอ้ย ดูสิจะออกมาครบป่ะ
ดูที่ว่าจะมีอะไรบ้าง
ครบป่ะ
มามาแกะดูแม่ว่าได้อะไรบ้าง ดูเขามัดมาเลยทุกคนดูเป็นถุงอะไรมาเลยนะ
อ่ะ อืมนี่น่ารัก
เอาถุงนี้ก่อนนะ
เอ๊ะ
อันนี้ เอามาทำอะไรเนี่ยมันมันเกี่ยวไหมครับ
อันนี้ของแม่ไว้ติดข้างฝา
ไม่เกี่ยวแยกไว้เลยทางนั้นนะเพราะว่าเราจะต้องเราจะต้องมาคำนวณนะครับว่าเกินงบไหมเราตั้งเป้าไว้ว่าเนี่ยห้องเนี้ยฉากตรงนี้นะครับจะประมาณ
เอาติด
สองพัน บาท
เกินอยู่แล้ว
เกินหรือเปล่าอันนี้อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่เกี่ยวนี่ของแม่
เกิน คอยดูนะทุกคนเกิน
นี่อันนี้ผ้าร้านยี่สิบ อันนี้ยังไม่รู้จะเอามาทำอะไรนะครับแต่เอามาก่อน เอามาเก็บไว้ก่อน
ซื้อมาไม่รู้จะทำอะไรหยิบมาหมด
อืมกระดาษ
นี่ของแม่
อันนี้ก็ไม่เกี่ยวอีกแล้ว อันนี้เป็นของใช้ในบ้านไม่เกี่ยว นี่กาวตาช้าง อันนี้ต้องใช้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวอาจจะต้องมาติดต้นไม้
อ่าเผื่ออะไรหลุด
ใช่ เออเผื่อมีอะไรหลุดถุงดำ
ถุงขยะ
ใช่ที่ไหน สองอันเลย
ถุงขยะในครัวเรือน
อันนี้เทปกาวเราต้องใช้เผื่อเอามาแปะอะไรนะครับ
ใช่เผื่อ
แต่จะชูดแล้ว ไม่เกี่ยว
เอาไว้ซับเหงื่อ
เก้าอี้ เก้าอี้เอามาสามตัว อันนี้นะครับพอดีว่าห้องสตูดิโอของเราเนี่ยมันไม่ใช่ห้องใหญ่มากนะครับ
ต้องใช้ตัวตัวช่วย
เราก็เลยต้องใช้โต๊ะอันนี้คือเป็นโต๊ะก็เป็นเก้าอี้นะครับเพราะเวลาแบบนั่งถ่ายเราจะได้ใช้ตัวนี้นะครับ
ต้องหาตัวช่วย
ต้องหาตัวช่วยแล้วก็
ดีไอ วาย
ที่ไปร้าน ดี ไอ วาย นะครับ วันนี้ตั้งใจว่าจะไปซื้อของที่ ดี ไอ วาย ใช่ไหมแม่
เออได้อะไรเลย
ได้อะไร
เนี่ยได้แค่เนี้ย
ได้อันนี้มาอันเดียวครับ
เออเขาเรียกอะไร
เป็นวอลเปเปอร์เราจะมาแปะโต๊ะนะครับเนี่ยโต๊ะด้านหลังเนี่ยนะหลังยายนี่นะครับ จะมาแปะ
กว่าเดิม <laughs> นี่ของแม่
หวีก็อะไร
สวย เอาไว้มาซับ
อ่ะ สรุปร้าน
สวยหว
ดี ไอวาย
ี
ได้มาแค่อย่างเดียวนะครับ
หวี
ส่วนอันนี้ อันนี้ก็ร้านยี่สิบ อันนี้เท่าไหร่สามสิบห้าบาท
สามสิบห้า
อันนี้เป็นเขาเรียกตะกร้าหวาย
ตะกร้าหวาย
อันนี้ก็หวาย
อันนี้ก็สามสิบห้าเอ้ยอันนี้ไม่ใช่สี่สิบห้า
อันนี้เท่าไหร่อันนี้ สี่สิบห้ากับสามสิบห้าอันเล็กนะครับ แล้วก็มาได้อันนี้
ตะกร้า
ตะกร้านี้ไว้ใส่ต้นไม้นะครับ ไว้ใส่ต้นไม้ที่เราจะมาไว้ด้านหลังตรงนี้นะครับ
จะหาแบบนี้ใหญ่ๆไม่มี
เรา เราจะหาแบบนี้ เราจะหาอย่างนี้แบบหวาย
แบบ
แต่บังเอิญไม่มี อันนี้ก็เป็นกระบุงขยะ
ไม่มี
กระบุงขยะทุกคน
รีไซเคิลแบบ
แต่มันก็สวยเหมือนกัน เราอยากได้มินิมอลเสี้ยนตาม
เราผลิต <laughs> สมสม ก็ไม่ดู ดูให้ดี
นี่นะครับ เอามาใส่ขยะ เอ้ยไม่ใช่ เอามาใส่ต้นไม้ เอามาใส่ต้นไม้นะครับทุกคน
ต้นไม้ เราแปลงเราแปลงจาก
เราดัดแปลงเนี่ยไว้ตรงนี้เหมาะเลย
อันนี้มันใส่ขยะแต่เรามาดัดแปลงใส่ต้นไม้ให้สวยงามได้
ใช่ ได้เหมือนกัน แม่มาแล้วในเครื่องคิดเลขจะมาดูซิว่าเราจะหมดไปเท่าไหร่วันนี้ทุกคน
เออมา ดูที่หมดไปเท่าไหร่
จะดูจะมาคิดให้เห็นเลยว่าหมดไปเท่าไหร่วันนี้ แต่ยังไม่รวมกับอันนี้นะ พวกฉากอะไรพวกนี้เพราะว่าอันนั้นเราสั่งจาก Shopee นะครับ
นี่สวย
เอาไว้ก่อน เอาอันนี้ก่อน ตะกร้านี้เท่าไหร่นะ
สามห้า
ตะกร้าสามห้า
สี่ห้า
สี่สิบห้า
หกสิบ
หกสิบ โต๊ะสามตัวตัวละยี่สิบบาท
โต๊ะสามตัว อ่าหกสิบ
ก็บวกหกสิบบาท
หกสิบ
ผ้าผืนนี้ยี่สิบบาทอ่า
ยี่สิบ
บวกยี่สิบบาท ยี่สิบเก้าบาทปะ
น่ายี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า
เก้า
ยี่สิบเก้าบวก
หกยี่สิบ
ยี่สิบ บวกยี่สิบยี่สิบ
แล้วก็
วันนี้ก็หมดไปสองร้อยแปดสิบเก้าบาท ก็คือยังไม่ไม่เกินงบ เพราะเราคิดตอนแรกกะว่าเนี่ยเราจะไปหมดที่
กะว่า
ดี ไอ วาย
ใช่เนี่ย
จะไปซื้อนู่นซื้อนี่แต่เผอิญว่าเราไปได้ร้านยี่สิบมาซะส่วนใหญ่นะครับ
เนี่ย
ก็เลย
เนี่ย ดี ไอ วาย ได้นี่ค่ะ
ดี ไอ วาย ได้นี่อันเดียวทุกคน
ได้ชิ้นเดียว
ก็
ดี ไอ วาย
ไปเดินเป็นชั่วโมง ก็ได้
เท่าไหร่
สองร้อยแปดสิบเก้าบาทนะครับ ของอันนี้ อ่ะ มาเดี๋ยวลองคิดของแม่ หวี
อุ้ย
นี่ไงหวีเนี่ยเอาไปซ่อนแล้วทุกคนนะแม่เอาไปซ่อน บวกยี่สิบ
ยี่สิบ
นี่ยายรัตร้อยสี่สิบ
เท่าไหร่
อันนี้แม่ต้องมาให้น้อย
ให้น้อยไม่ได้
ไม่ได้แม่จะต้องมาจ่าย อ่ะทุกคนก็ของครบแล้วแม่ก็เดี๋ยวเราก็จะปิดคลิปกันแล้วนะครับ ก็ของครบแล้วทุกคนเราได้มาแต่งห้องครบหมดแล้วนะครับ
ไหลแล้วนะ แล้วต้นไม้แกอีกแล้วเนี่ยที่เราไว้มุมเนี้ยเออลืม
อ๋อ ต้นไม้สั่งมาแล้ว ต้นไม้สั่งมาจากใน Shopee แหละ
อ๋อ
สองวันก็จะมาถึงเดี๋ยวเราก็จะต้นไม้มาใส่นี่กระบุงตะกร้านี้นะครับ เอามาตกแต่งอีกทีนึง แล้วก็ เรียบร้อยแล้ว แค่กระบุงอันนี้เนี่ยขับทั่วตลาดเลยเพราะไม่มีไม่มีจริงๆอะมีแหละครับ
ขาวแล้ว
แต่ว่า ราคามันค่อนข้างสูง แต่ทีนี้เราไปไปเจอร้านนี้แม่พอก่อน จริงๆเราไปเจอร้านเราไปเจอร้านที่แพงๆไงแต่เผอิญว่าร้านเนี้ย
มันสวย เออสวย
ถูกแล้วก็ดีสวยด้วยเราจะมาถ่ายใหม่อีกรอบนึงนะครับก็คือรอให้ต้นไม้มาก่อนแล้วเดี๋ยวจะมา
รอ รอต้นไม้มาแล้วเดี๋ยวเราจะ
เราจะมาเปิดกล่องต้นไม้กันต่อว่าจะออกมาเป็นเออจะออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับ
ให้ ว่าจะออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวจะเซอร์ไพรส์ทุกคน
โอเคเดี๋ยววันนี้ขอตัวก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันวันอีกวันหนึ่งนะครับมาแล้วทุกคนต้นไม้แม่
บาย ได้แล้วได้แล้ว
มาแล้วทุกคน ที่สั่งไว้ที่เราบอกว่าเมื่อวานเนี้ย
อ๋อ
ตอนแรกเราคิดว่าสองวันสรุปแล้ววันนี้มาเลย
วัน ไว
วันเดียวเองนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับแกะหาก่อนเลย
วันเดียว แกะแกะ ไหนไม่ได้
นี้ ทั้งตูด
หนัง เป็นไง
เป็นไงบ้าง
เห็นไหม
จะเหมือนจะเหมือนกับที่แบบเรานั่นไว้ไหมที่เราดูไว้อะ
เราดูไว้นะสวยทุกคน
โอ้โหเขามีหินเปิดตูดเลยทุกคน
อะไร
เอาตูดออกมาก่อนเลยเขามีหินแถมมาให้ด้วย
โอ้ย
อันนี้ต้นเล็ก
แต่เยอะ อุ้ย
นี่ นี่ ต้นนี่ไฟใบสักทุกคนนี่
ว้าวเลยอะ
เหมือนเลยสวยด้วยนะ
ใบสวยอะใบ
เดี๋ยวเราไปจัดกันนะครับไปตามไปเลย แท้ ทุกคนเสร็จแล้วเป็นไงบ้างว่างเปล่าคือไม่ได้ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายไปกว่าเดิมเท่าไหร่นะครับก็
เนี่ยได้ตอนนี้
มีต้นไม้มีโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยเฉยๆแล้วก็เนี่ยแม่เห็นไหมเนี่ยอันนี้ ที่ทุกคนเห็นว่าเอ๊ะเราจะซื้อมาทำอะไรไอ้ผ้าปูพื้นอ่ะ
ผ้าปูพื้นตรงนี้
เราก็เลยเอามาลองลองโต๊ะนี่เลยมันก็ได้แบบดูแบบดูดีหน่อยนะครับผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับก็คือมันน่าจะดีกว่าเดิมอ่ะดีกว่าเดิมตั้งแต่แบบก่อนหน้านี้ที่ทำมานะครับผมก็
เรามาดัดดัดแปลงดัดแปลง เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะค่อยๆเสริม ห้องนี้
ใช่
ค่อยๆ
เดี๋ยวค่อยหานู่นหานี่หาพ็อปอะไรมาเสริมครับก็
นิดนิดนิด ตอนนี้มันจะดู โล่งๆ
ใช่มันจะดูโล่งๆโปร่งๆไปหน่อยนะครับผมก็ ถ้าน้องๆคนไหนหรือใครที่แบบว่าแบบเขาเรียกอะไรมีไอเดียว่าเออจะต้องเพิ่มตรงไหนอะไรแบบเนี้ยก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมก็ยินดีนะครับที่จะเอามาปรับปรุงนะครับผมในส่วนของค่าใช้จ่ายใช่ไหมแม่ที่เราเออเราลืมบอกไว้ว่าภาพรวมก็คือเมื่อตอนคลิปที่แล้วไอ้ที่เราก่อนหน้านี้
อ่าใช่ คอมเมนต์มาบอกได้นะ เออใช่ เออเท่าไหร่
เราไม่ได้เราไม่ได้บอกเรื่องฉากเรื่องไฟเลยนะครับที่พอที่เราเอามาแบบเสริมก่อนหน้านี้
เอาสรุปยอดสรุปยอด
ก็สรุปยอดก็คือเนี่ยไฟที่เราเอามาส่องเนี่ย ที่เราเห็นคลิปไปนะครับก็คือราคาเก้าร้อยบาท
อืมเฉพาะไฟ
ไฟเก้าร้อยบาทใช่ไฟเก้าร้อยบาทแล้วก็ฉากนี้ประมาณสองร้อยห้าสิบบาทครับก็ไม่ได้แพงเพราะว่าอันนี้รวมส่งเราส่งสั่งจาก Shopee
เออ
และได้ส่วนลดอะไรด้วย
อืม
แล้วก็พรม
ผมนี่ยัง
พรมอันนี้ก็คือเราเอาของเก่าเอาของเก่าแบบที่มีอยู่ดั้งเดิมจากห้องเก็บของครับก็เอามาใช้ประโยชน์ก็ประมาณสามร้อยบาทแต่อันนี้เราไม่คิด
ของเก่า เราไม่คิด
ก็คือโดยรวมๆแล้วแม่คิดว่าเกินปะสองพันนะรวมเนี่ยแค่เฉพาะฉากตรงนี้
เท่าไหร่ เกินไหมเนี่ย
ไม่เกิน
ไม่เกิน
ใช่ทุกคนไม่เกินนะครับเนี่ย
เอาแม่ยังไม่ได้รู้ว่าแกสรุปหรือยังไม่เกิน
ไม่เกินสรุปยอดแล้วนะครับ
ได้เท่าไหร่
ก็คือเนี่ยภาพรวมแค่เฉพาะฉากตรงเนี้ย
ทั้งหมดเนี่ย อ่ะ
แค่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า บาท หมดนี้ไม่ถึง สองพัน
โอ้
เห็นไหมทุกคนเราก็ได้แบบเออแบบฉากแบบที่สวยงามแล้วก็ได้ไฟได้อะไรด้วย แต่ทีเนี้ยถ้าเราอยากจะให้ดีกว่านี้ เราก็ต้องเพิ่มเงินไง ซึ่งเรายังเพิ่มไม่ได้ตอนเนี้ยเดี๋ยวเรารอแบบ
ค่อยๆ
ให้มีสปอนเซอร์หรือแบบใครใจดีอยากจะเป็นสปอนเซอร์ช่องเรานะครับช่อง
ค่อยๆ <laughs> โอ้โห
YouTube นะครับเพราะว่าเพิ่งเริ่มทำเพิ่งเริ่มทำ
อ่อน โอ้ อ่อนแล้วอ่อนแล้ว
เออเพิ่งเริ่มทำเพิ่งเริ่มทำเป็นเป็นสตูดิโอสตูดิโอไว้
เขาเรียกว่า
ถ่ายคลิป
สตูดิโอเล็กๆสำหรับ
ใช่เป็นสตูดิโอเล็กๆนะครับ
สำหรับช่องเรา
ใช่ก็เดี๋ยวหลังจากนี้เราอาจจะมีคลิปกินคลิปอะไรเราก็จะมาถ่ายที่ห้องนี้นะครับผมฝากทุกคนด้วยถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์
เออเราก็มาทำที่นี้ ไลค์กดแชร์
กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง RNn Channel ด้วยนะครับผมแล้วก็ วันนี้ก็น่าจะแค่นี้แหละ
ใช่ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรแล้วเราก็เหนื่อยมาทั้งวันเลยนะเออลืมบอกอย่างหนึ่ง
คือ
นี่เราเพิ่งซื้ออันนี้มาเอามาเพิ่มแล้วก็กาบมะพร้าวนะครับเพราะว่า
อ๋อ
อันนี้มันโล่งไงเนี่ยเหมือนอย่างเงี้ยเนี่ย
ใช่ อันนี้เราไป
มันเห็นมันมันเห็นข้างในเพราะว่าเรามันเป็นดอกไม้ต้นไม้ปลอมทีนี้เราก็ต้องเอากระดาษไปใส่ ใช่ไหม
แล้วก็เอากาบมะพร้าวโรยหน่อย
ก็เลยต้องเอากาบมะพร้าวมาใส่นะครับผม
จะได้ดูเหมือนจริง
นี่ก็เหมือนจริงเลยเห็นไหมทุกคนต้นไม้ปลอมนะเนี่ยแต่อันนี้ต้นจริงยังไงก็ลากันไปก่อนนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่
เออ บาย